เพลง Morning คาบที่แล้วเราเพิ่มบรรทัดที่3นะครับบรรทัดที่3ห้องที่3และห้องที่4เข้าไป นะครับ ในลักษณะรวมมือนะครับแบบนี้ มือขวาเริ่มก่อนเป็นตัวเริ่มแล้วก็รวม เลโดเรแล้วรวม โดทีโด อีกครั้งนะครับเดี๋ยวเล่นช้าลง ขวา โดทีรวมซ้ายรวมซ้ายรวม นะครับเวอร์ชันเร็ว